สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ในวันที่สิบห้ามีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวพระอาทิตย์นะคะย้ายราศีนะคะจะส่งผลอย่างไรต่อทั้งหมดสิบสองลัคนาราศีแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดนะคะก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะเมื่อดวงดาวต่างๆมีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีก็ย่อมส่งผลต่อทั้งหมดสิบสองลัคนาราศีในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีกรกฎในวันที่สิบห้ามีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวพระอาทิตย์ดวงนี้นะคะก็จะโคจรไปอยู่ในภพสุภะของท่านดาวพระอาทิตย์ดวงนี้ก็หมายถึงเรื่องการเงินของท่านนั่นเองในเมื่อนะคะโคจรเข้าไปอยู่ในภพสุภะภพสุภะก็จะหมายถึงนะคะเรื่องต่างประเทศผู้หลักผู้ใหญ่ภพสุภะหมายถึงนะคะ สิ่งดีงามเครดิตชื่อเสียงเกียรติยศ ดังนั้นนะคะในช่วงระยะเวลานี้การเงินของท่านนะคะประสบความสำเร็จนะคะไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการเงินเลยบางท่านนะคะก็อาจจะได้เงินประจำตำแหน่งบางท่านก็อาจจะได้เงินพิเศษนะคะเกี่ยวกับที่ปรึกษาหรือบางท่านนะคะอาจจะทำธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศก็อาจจะได้เงินจากต่างประเทศก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันและในตรงจุดนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่านะคะ วันที่สิบแปด เดือนมีนาคมนี้นะคะดาวพระพุธค่ะซึ่งหมายถึงภพสหัชชะและก็เรือนวินาศนะคะก็จะโคจรเข้าไปอยู่ในภพสุภะและก็อยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์ด้วยนะคะก็แสดงว่านะคะในช่วงระยะเวลานี้ท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีกรกฎจะได้รับการสนับสนุนจากคนที่อยู่แวดล้อมท่านท่านทำอะไรนะคะที่เกี่ยวกับคนหมู่มากคนเหล่านั้นนะคะก็ให้การสนับสนุนท่านยกย่องท่านให้เกียรติท่านนั่นเองและในช่วงของวันที่สามสิบมีนาคมปีหกห้านี้นะคะก็จะเห็นได้ว่ามีดาวพระราหูค่ะซึ่งหมายถึงภพมรณะนะคะก็โคจรเข้าไปอยู่ในภพการงานของท่านแน่นอนเลยนะคะการงานของท่านย่อมมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนั่นเองค่ะ และดาวพระอาทิตย์ดวงนี้นะคะหมายถึงนะคะเกียรติยศศักดิ์ศรีด้วยเมื่ออยู่ในเรือนสุภะก็แสดงว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านผู้ชมอาจมีเกณฑ์นะคะได้รับเกียรติได้รับยกย่องนะคะจากหน่วยงานของท่านหรือจากสังคมของท่านให้ได้รับเกียรติสูงส่งให้เป็นหัวหน้าให้รับเกียรตินะคะเป็นที่นับหน้าถือตาของคนทั่วไปก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะไม่เพียงแต่เท่านั้นนะคะเรามาดูตรงจุดนี้นะคะตรงจุดนี้นะคะถ้าเกี่ยวกับการงานของท่านก็หมายถึงนะคะพบหุ้นส่วนและก็บริษัทห้างร้านต่างๆที่ท่านผู้ชมไปทำงานด้วยนะคะหรือไปมี connection ด้วยดาวพระเสาร์ค่ะเป็นดาวประจำเรือนนะคะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแสดงว่า บริษัทห้างร้านต่างๆที่ท่านผู้ชมไปทำงานหรือหุ้นส่วนของท่านตลอดระยะเวลาตั้งแต่ปลายปีหกสามส่งผลยาวไปจนถึงประมาณต้นปีหกสิบหกนะคะตลอดระยะเวลาสองปีครึ่งนั้นท่านจะมีหุ้นส่วนหรือบริษัทห้างร้านต่างๆที่มีความมั่นคงมากๆที่ท่านทำงานอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นะคะเป็นจุดที่บ่งบอกได้เลยว่าท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงของวันที่สิบห้ามีนาคมไปจนถึงวันที่สิบสามเมษายนท่านมีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นในหน่วยงานของท่านนอกจากจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงานแล้วนะคะเงินเดือนของท่านก็ย่อมได้ขึ้นเงินเดือนอีกเช่นเดียวกันบางท่านก็อาจจะได้เงินประจำตำแหน่งเพิ่มขึ้นหรืออาจจะได้เงินพิเศษเพิ่มขึ้นก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะคำพยากรณ์ก็จะได้มีความใกล้เคียงและแม่นยำมากกว่าและในคลิปนี้ก็เป็นการนำเอาลัคนาราศีกรกฎค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งเลยดังนั้นท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ